พามาดู 3 อันดับไอดอลจากวงบอยแบนด์ K-POP ที่มีชื่อเสียงเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในเดือนธันวาคมปี 2024 ที่ผ่านมา ซึ่งสถาบันวิจัยธุรกิจเกาหลีหรือ Korean Business Research ได้เปิดเผยการจัดอันดับชื่อเสียงและความนิยมของสมาชิกบอยแบนด์ Kpop ทั้งหมด จากการจัดอันดับนี้พิจารณาจากการวิเคราะห์ข้อมูล ดัชนีการมีส่วนร่วมของผู้บริโภค รายงานข่าวจากสื่อ การสื่อสาร การพูดถึงบนเว็บไซต์และสังคมออนไลน์ จากสมาชิกบอยแบนด์ 745 คน โดยรวบรวมข้อมูล Big Data ระหว่างวันที่ 14 พฤศจิกายน 2024 ถึง 14 ธันวาคม 2024 ที่ผ่านมา ซึ่งใครจะอยู่อันดับไหน จะมีศิลปินไอดอลในดวงใจของใครบ้าง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 3 อันดับนี้ตกเป็นของไอดอลหนุ่มจิน BTS ที่ยังคงฮอตต่อเนื่อง โดยทำตัวเลขดัชนีชื่อเสียงไปได้ 5,296,716 คะแนน เพิ่มขึ้น 25.85% จากเดือนก่อนหน้า พร้อมกับต้อนรับการคัมแบ็กอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกที่ชื่อว่า Happy ในช่วงที่ผ่านมา แถมเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้หนุ่มจินยังได้ปล่อยเพลง Happy Special Stage มาให้เหล่าแฟนๆ อาร์มี่ได้ชมกันอีกด้วย ตามมาด้วยอันดับที่ 2 ตกเป็นของหนุ่มชาอึนอูแห่งวงอาสโตที่ทำตัวเลขดัชนีชื่อเสียงไปได้ 5,335,804 คะแนน เพิ่มขึ้น 44.99% โดยในเดือนธันวาที่ผ่านมานี้หนุ่มชาอึนอูได้มาเผยเสน่ห์อีกมุมที่หลายคนอาจไม่เคยเห็น ผ่านรายการวาไรตี้ท่องเที่ยวใหม่ชื่อ Range in Finland ที่หนุ่มชาอึนอูกลายเป็นมักเน่จอมแสบของพี่ๆ อีเจฮุน อีดงฮวี และควักดงยอน กับการใช้ชีวิตในบ้านเช่าชนบทของประเทศฟินแลนด์ นอกจากนี้จะมีงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่อย่าง Golden Disc Award ที่เตรียมกลับมาอีกครั้ง ก็มีการรายงานข่าวเผยออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า ชาอึนอูจะมารับตำแหน่งพิธีกรในวันที่ 4 และ 5 มกราคม 2025 ที่เพเพโดมฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย งานนี้แฟนๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง และมาถึงอันดับสุดท้ายสำหรับการจัดอันดับชื่อเสียงและความนิยมมากเป็นอันดับหนึ่งได้แก่จีดรากอนจากวง Big Bang สำหรับการกลับมาคัมแบ็กหลังจากที่แฟนๆทุกคนรอคอยทำให้หนุ่มคนนี้ครองบัลลังก์อันดับหนึ่งได้สำเร็จโดยตัวเลขดัชนีชื่อเสียง 7,685,320 คะแนน เพิ่มขึ้น 124.26% จากเดือนพฤศจิกายน 2024 โดยมีคำค้นหาอันดับสูงจากการวิเคราะห์คีย์เวิร์ดชื่อของเขา ประกอบไปด้วยคำว่า Home Sweet Home Power และ Mama คำที่ค้นหาอันดับสูงที่เกี่ยวข้องประกอบไปด้วยคำว่า Comeback ไม่มีใครเทียบได้ และไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งนี้สัดส่วนของการตอบสนองในเชิงบวกที่มีต่อเขาอยู่ที่ 91.49% ซึ่งเรียกได้ว่า จีดรากอนกลับมาคัมแบ็กสมกับการรอคอยของเหล่า VIP และแฟนเพลงทั่วโลกจากเพลง Power ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันจนหายคิดถึง พร้อมกับปรากฏตัวในรายการและงานแฟชั่นต่างๆ และก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังกับความเป็นแฟชั่นนิสต้าตัวพ่อ เพราะเขากลับมาสร้างตำนานไอเทมผ้าโพกผม สร้างปรากฏการณ์ไวรัลให้ฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองอีกครั้ง ผ่าน Airport Look และที่เซอร์ไพรส์แฟนๆรวมไปถึงวงการ K-pop ก็คือหนุ่มจีดรากอนได้ขึ้นสเตจ MAMA Award 2024 กับสมาชิกวง Big Bang แทยังและแดซอง ได้ออกมาแสดงเพลงใหม่อย่าง Home Sweet Home พร้อมกับเพลงฮิตของวง Big Bang อีกด้วย